ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิ้ลนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างที่ทุกท่านขอมากันเยอะนะครับ ทางช่องทาง Line ID นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook บอกอยากจะทำนะครับอยากจะเห็นชุดเลขวิ่งตัวเดียวนะครับบนล่างวันนี้จัดให้นะครับ ก็ทำให้กันยาวๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้การันตีนะครับสำหรับตัววิ่งจะเข้าไม่เข้าตรงนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณไปก่อนนะครับแล้วเรามาไล่ดูผลรางวัลเนาะว่าจะได้ยังไงประมาณไหนนะครับ สำหรับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็จะทำการใช้หลักแสนนะครับ เราจะนำหลักแสนของรางวัลที่1มาบวกกับหลัก10นะครับ2ครั้งแล้วก็เราจะนำเลขหน้านะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นั่นก็คือหลักหน่วยนะครับ เราก็ทำการบวก4คงที่นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวเลขแค่1ตัวนะครับส่วนจะออกบนหรือล่างตรงนี้แอดมินก็ ไม่แน่นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ สูตรหวยเริ่มเข้านะครับ <coughs> สูตรหวยเริ่มเข้าตั้งแต่453นะครับ522ก็ย้อนไปตั้งแต่ปี62เลยนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี62 61เลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ปี61เลยก็ได้นะครับแล้วเรา61น่าจะเป็น61นะครับปี61เลย นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับก็2ปีสูตรหวยเลขวิ่งบนล่างนะครับมาดูงวดที่1นะครับ4บวก4นะครับเป็น8 4บวก4เป็น8นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก1นะครับเป็น13 13บวก4นะครับเป็น17เราได้7นะครับตัวเดียว นี่ครับ7ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูอีกทีนะครับงวดถัดมานะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2นะครับเป็น14 14บวก3นะครับเป็น17 17บวก4นะครับ17บวก4เป็น21นะครับเราใส่1นี่ครับ เราได้1นะครับงวดนี้ ถัดมานะครับงวดที่3 5บวก5นะครับเป็น10 10บวก4นะครับเป็น14 14บวก4นะครับเป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก4คงที่ เท่ากับ24นะครับเท่ากับ24งั้นผมใส่4ไปเลย นี่ครับ ถัดมานะครับงวดถัดมา ตอนนี้เราได้4แล้วนะครับ ถัดมาครับ4บวก4นะครับเป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก7นะครับเท่ากับ22 22บวก4เท่ากับ26 26บวก4นะครับเท่ากับ30 26บวก4เท่ากับ30เราใส่0หลักหน่วย นะครับตัวเดียว งวดนี้ ได้0นะครับ ถัดมาเลยนะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก <coughs> 10บวก2นะครับเป็น12 12บวก2นะครับเป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก4นะครับคงที่เท่ากับ20นะครับเราก็ใส่0เหมือนเดิม นี่ครับ เราได้0นะครับตัวเดียว ถัดมานะครับ7บวก7นะครับเป็น14 14บวก0นะครับได้14 14บวก5เป็น19 19บวก4นะครับ เท่ากับ23เราก็ใส่3ไปเลยครับตัวเดียว นี่ครับ เราได้เลขวิ่งตัว3ตัวเดียว นะครับ ถัดมาเลยนะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก3นะครับเท่ากับ22 22บวก8นะครับ22บวก8เท่ากับ30 30บวก4คงที่นะครับเท่ากับ34เราใส่4ตัวเดียว นี่ครับ เลขวิ่งเราจะได้4ตัวเดียว พูดถึงว่าคลิปเนี่ยย้อนไปดูไปอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นได้เลขตัวเดียวมันก็น่าเสี่ยงนะครับสูตรนี้มีคนขอมากันเยอะนะครับ ถามว่ามันข้ามมา2ปีอย่างเงี้ยมันก็น่าลุ้นนะครับถัดมานะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก4นะครับเป็น18 18บวก8นะครับเท่ากับ26 26บวก4นะครับ เท่ากับ30ใส่0นี่ครับ เดี๋ยวเราไปย้อนดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ถัดมานะครับ0บวก0ได้0นะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก5นะครับเท่ากับ23 23บวก4คงที่นะครับเท่ากับ27นั้นเราใส่7นะครับตัวเดียว นะครับนี่ครับ ถัดมานะครับถัดมากันเลยนะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก9เป็น25 25บวก6เป็น31 31บวก4นะครับเป็น35 35บวก4นะครับเป็น39เราใส่9ตัวเดียว จะเข้าหรือไม่เข้าตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เพราะสูตรมันยาวเหลือเกินนะครับ แต่เราก็จะทำนะครับทำเพื่อความมั่นใจนะครับว่าสูตรมันเดินมาอย่างนี้จริงๆนะครับบางท่านขอมาเยอะนะครับ ถัดมานะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก6เป็น22 22บวก2เป็น28 28บวก4นะครับ28บวก4เท่ากับ32เราใส่2นี่ครับ ถัดมานะครับ3บวก3นะครับเป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก5นะครับเป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก4นะครับเท่ากับ25เราใส่5นี่ครับ ตัวเดียว ถัดมานะครับ8บวก8นะครับเป็น16 8บวก8เป็น16 16บวก8นะครับเป็น24 24บวก8นะครับเป็น32 32บวก3เป็น35 35บวก4นะครับ เป็น39เราใส่9นี่ครับตัวเดียว งวดล่าสุดนะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก9นะครับเป็น28 28บวก5นะครับเป็น33 33บวก4นะครับ เป็น37นะครับใส่7นี่ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าตั้งแต่สูตรที่เราคำนวณมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 14งวดนะครับถามว่า14งวดนี่มันก็ข้ามไปตั้ง2 ปี2 ปีได้นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควร เรามาดูงวดที่1นะครับเราคำนวณได้เลข7ตัวเดียว <coughs> ผลรางวัลนะครับเลข7ตัวเดียวมีไหมเอ่ยนะครับเข้าร่างนะครับผลออกบนออก924ล่างออก97นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเข้ามาเป็นงวดที่1นะครับ ผลรางวัลออกล่าง นะครับ งวดถัดมานะครับหลังคำนวณได้เลข1นะครับผลรางวัลออกบนออก541ล่าง81นะครับ ออก5 4 1นะครับและ81เข้าบนล่างนะครับเป็นงวดที่2นี่ครับ งวดที่3เราคำนวณได้4นะครับผลรางวัลในงวดถัดมาบนออก774ล่างออก68นะครับออก7 7 4นะครับงวดนี้เราเข้าบนอีกแล้วนะครับเป็นงวดที่3งวดที่4เราคำนวณได้เลข0ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกบนออก227ล่างออก06นะครับ นี่ครับ06ตัวนี้เราก็เข้าร่างอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นงวดที่4งวดที่5นะครับเราคำนวณได้เลข0ตัวเดียวนะครับผลรางวัลในงวดถัดมา บนออก403ล่างออก94นะครับ ในรายนั้นก็เข้าบนนี่ครับออก403นะครับเราได้เลข0ตัวเดียวตัวนี้เข้าบนนะครับ เป็นงวดที่5งวดที่6นะครับเราคำนวณได้3ตัวเดียวนะครับ นี่ งวดถัดเราได้คำนวณได้3งวดถัดมาออก938และ98นะครับบนอีกแล้วครับ นี่ครับออก938นะครับอันนี้ก็เข้าบนนะครับ ถัดมาเราคำนวณได้4ตัวเดียวนะครับเลขรางวัลในงวดถัดมาออก503 446และ77นะครับ บนอีกแล้วครับออก4 4 6บนนะครับ เข้ากันติดๆเลยนะครับงวดถัดมาเราคำนวณได้0นะครับ งวดถัดมาเราคำนวณได้0นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมา ออก095และ22นะครับฉะนั้นเข้าบนอีกแล้วครับ ออก095นะครับงวดนี้ก็บน นะครับถัดมาเราคำนวณได้7นะครับ ออก567นะครับล่างออก24อันนี้ก็บนอีกแล้วครับ นี่ครับ บนอีกแล้วครับ ถัดมาเราคำนวณได้9นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก967นะครับ บนอีกแล้วครับ นี่ครับ ถัดมาเราคำนวณได้2นะครับ ออก258นะครับอันนี้ก็บนอีกแล้วครับ ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นชุดที่สวยงามมากครับเลขวิ่งตัวเดียวถัดมาเราคำนวณได้5นะครับ ออก286และ53นะครับอันนี้เข้าล่างนะครับ เรามาล่างนะครับ นี่ครับ ถัดมาเราคำนวณได้9นะครับ เราคำนวณได้9นะครับออก391ออก391และ92นะครับ ตัวนี้บนล่างนะครับนี่ครับ งวดถัดมางวดล่าสุดนะครับเราคำนวณได้7นะครับออก588และ88นะครับ งวดนี้เราหลุดทั้งบนล่างนะครับ หลุดนะครับ งวดล่าสุดเราหลุดนะครับเลข7ตัวเดียวเราพลาดไปแต้มเดียว นะครับ เราพลาดไปแต้มเดียวจริงๆนะครับ11งวดนะครับหลุดไป1งวดนะครับท่านผู้ชม11งวดเราหลุดไปแค่1งวดนะครับ ถามว่าเราจะเดินต่อไหมตรงนี้ มีผู้คนนะครับในช่องในกลุ่มนะครับในกลุ่มเฟซในกลุ่มLINE ID นะครับขอมาอยากได้ชุดนี้นะครับ มาครับ จัดให้นะครับในงวดประจำวันที่1กันยายน 2500 นะครับ63ผมเชื่อว่าเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างนี้น่าจะกลับมาเดินนะครับน่าจะกลับมาเดิน นะครับเพราะสูตรนี้มันได้เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับผมก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก1นะครับ เป็น20 20บวก4ได้24 24บวก4นะครับเท่ากับ28 เลขวิ่งตัวเดียวเราได้8ตัวเดียว นะครับ เราได้8ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ1กันยายนนะครับ1กย63มารอรุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับได้1กันยายนเราได้เลขวิ่ง8ตัวเดียว นะครับเอาละครับวันนี้ก็เหมาะสำหรับสายวิ่งนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับจะวิ่งบนหรือวิ่งล่างก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่ตามสถิติที่แอดทำเนี่ย จะเข้าบนมากกว่าล่างนะครับบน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 ลงมานะครับมาสะดุด ล่างงวดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาบนอีก นะครับ มันก็ต้องว่ากันไปตามสูตรนะครับ1กันยายน2563ก็หวังว่าจะคลิปนี้นะครับเลขวิ่งตัวเดียวจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนสมาชิกก็สำหรับงวดประจำวันที่1กันยายนนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จจงโชคดีนะครับ ใน ที่ทุกคนที่เข้ามาดูในช่องเลขเด่นแอดเปิลนะครับก็ ผิดถูกตรงนี้แอดมินก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับไม่ว่า จะดูช่องอื่นๆก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆคนนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับเราไม่สามารถการันตีได้ว่า เราจะต้อง มั่นใจถึงขนาดว่า 1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ที่คำนวณมามันก็เป็นเพียงแนวทางการคำนวณนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก่อนจะมาดูชุดคลิปสรุปนะครับผมได้ทำไว้เรียบร้อยนะครับสรุปบนล่างก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับจะผิดจะถูกตรงไหนก็ต้องว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเจอกันก่อนหวยออก1วันแน่นอนนะครับในชุดสรุปสำหรับวันนี้เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวได้8ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ